เจอตัวแล้วนะครับ เป็นตัวตกมันนะครับ ว่าเล็กก็ไม่เล็กนะครับ ก็ พอประมาณครับ ไม่ค่อยกลัวด้วยนะครับ วิ่งใส่คนนะครับ เข้าหมู่บ้านตรงเมื่อกี้นะครับ
ไอ้บิดที่ว่า ดื้อละมึน
ครับ
แล้วก็ตัวอันตรายแล้ว ก็ยังมีไอ้เหลืองอีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับ
ไอ้เหลืองนี่ลักษณะเป็นยังไงครับ
ไอ้เหลืองนี่จะเป็น
พฤติกรรม
ช้างสีดอนะครับ เป็นช้างสีดอที่ดุครับ ก็มีประวัติ เหยียบคนตาย
อ๋อเหยียบคนตายไปแล้ว
ที่บ้านน้องปือ
อ๋อ
คือตะแปะครับ
ที่เหยียบร่างเละไปเมื่อปีที่แล้วนะเพราะตัวนี้เหรอ
ใช่ครับ แล้ว
แล้วไอ้เหลืองนี่ตอนนี้อาการเป็นไงครับ
ตอนนี้คือ ระยะ3แล้วครับ ตกมัน
ตกมันระยะ3ก็คือ
ระยะ ก็คือเต็มที่แล้ว
ถ้าใครขวางก็คือโดนนะ
ครับเพราะว่า
โอกาสโดนทำร้าย
มียายนอนอยู่หน้าบ้านเกือบโดนนะครับเขาแจ้งมา ตอนนี้ยายก็ไปอยู่ฝั่งถนนแล้วนะครับ นี่ครับ เจอตัวแล้วนะครับ เป็นตัวตกมันนะครับ ว่าเล็กก็ไม่เล็กนะครับ ก็ พอประมาณครับ ไม่ค่อยกลัวด้วยนะครับ วิ่งใส่คนนะครับ เข้าหมู่บ้านตรงเมื่อกี้นะครับ พอดีไปบอกหลวงพ่อทันนะครับ ท่านออกบิณฑบาต
ก็อยากฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ทุกคนทุกฝ่ายอยากให้ร่วมมือกันแล้วที่เกี่ยวข้องคือในแหล่งตรงเนี้ยแหล่งที่พักของช้างเนี่ยคือยังไงต้องผมอยากต้องการไม่ให้มันมีแหล่งที่พัก ไม่มีแหล่งที่พักเพราะตรงนี้มันใช้สมมติตรงเนี้ยคือมันอยู่ใกล้ชุมชนเกินไป ใกล้ชุมชนเกินไปแล้วก็มันอันตรายกับชาวบ้านด้วย อันตรายมากเพราะว่าช้างที่เขาเดินหากินในหมู่บ้านเมื่อคืนก็เข้าไปตัวหนึ่งแล้วคืนนี้ถ้าเกิดไอ้บิดเข้าไปเนี่ยไอ้บิดมันจะเป็นช้างที่สู้ไฟสู้เสียงระเบิด สู้
คือใช้วิธีไล่ยังไงก็คือไอ้บิด
ใช่มันสู้มันพร้อมสู้ใช่
มึ นดื้อ
พร้อมสู้ด้วยครับ
พร้อมสู้ด้วย
พร้อมสู้ด้วย
ก็ถือว่าอันตรายมาก
ครับอันตรายมากครับ
ตอนนี้ก็ทำได้แค่เน้นย้ำประชาสัมพันธ์บอก
ครับ
ลูกบ้านแล้วก็
ครับ
เพื่อนบ้านใกล้เคียง
ครับเพื่อนบ้านใกล้เคียงคือหลบหลีกไปก่อนคือแจ้งเตือนบางทีอาจจะไปทางหมู่บ้านอื่นที่เขาไม่รู้อ่ะกลัวจะไปเจอชาวบ้านด้วยความเป็นห่วงไม่ใช่แค่บ้านของปืนกันยางผมเป็นห่วงชาวบ้านทุกคนที่เกิดเขาไปประสบการณ์แล้วมันเกิดความเสียชีวิตมาแล้ว เราก็เป็นห่วงตรงนี้